แขนใหญ่แขนย้วยฟังทางนี้สำหรับใครที่แบบมีรังผึ้งตรงแขนนะครับ หรือแขนไม่กระชับแขนไม่ firm นะครับ ออกกำลังกายตามนี้ท่าแรกนะครับเพื่อนๆทำแค่นี้เลย ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการกระชับหน้าแขนทำให้กล้ามเนื้อหน้าแขนมันได้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนวัยทำงานวัยรุ่นหรือคนสูงอายุสามารถทำท่านี้ได้เลยนะครับ ลองทำดูสิครับ สักห้าสิบทีร้อยที รู้สึกว่าแขนตึงแน่นอน และต่อไปท่าที่สองใช้ขวดน้ำร่วมด้วยได้ครับ ในการยกขึ้นลงแบบนี้นะครับ แบบนี้ ถ้าแบบถ้าเรามีน้ำหนักมาต้าน จังหวะผ่อนลงช้าๆยิ่งดีนะครับ มันจะทำให้โดนกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับ อ่า เมื่อกี้หงายมือใช่ไหม คราวนี้คว่ำมือ ไม่ใช่คว่ำสิ แบบนี้ครับ เมื่อกี้เราเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่คราวนี้เราจับแนวตั้งแบบนี้ จะว่าเป็นดัมเบลหรือว่าเป็นขวดน้ำได้เลยนะครับ ต่อไปทำท่าวิดพื้นโดยการหงายมือก็จะทำให้โดนหน้าแขนด้วยเช่นกันนะครับ มือใหม่นะครับ อาจจะเอาเข่าเข่าแตะพื้นแบบนี้ แล้วก็หงายมือแบบนี้นะครับ แล้วก็ย่อตัวลง หายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะครับ จังหวะขึ้นทำช้าๆได้ยิ่งดีนะครับ และถ้าใครชำนาญแล้วก็สามารถยืดยืดขาเหมือนวิดพื้นได้เลย เพื่อนๆสามารถทำท่าละเกือบจะหมดแรง หนึ่งถึงสามเซตต่อวันได้เลยนะครับ ทำวันเว้นวันได้ยิ่งดีนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้า